ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Food Night Good Night นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านโกกะหรี่ อยู่ที่สุขุมวิทปากทางออกสุขุมวิท 39 นะครับผม ร้านนี้จะเป็นร้านอาหารข้าวแกงกะหรี่สไตล์ญี่ปุ่นนะครับผม มันจะมีโปรโมชั่นอะไรหลาย ๆ อย่าง ซึ่งเหมือนกับทางญี่ปุ่นที่เราเคยดูในทีวี พวกรายการทีวีแชมเปี้ยนหรืออะไรต่างๆเลยนะครับ มันจะมีโปรโมชั่นคือข้าวแกงกะหรี่ 2 กิโล ถ้าสามารถทานให้หมดได้ภายใน 15 นาที กินฟรีสำหรับ 2 กิโล แต่ดูจานก่อนครับ <laughs> 2 กิโล แต่ดูจานก่อน ใหญ่มากนะครับมี 4 กิโล แต่โปรโมชั่นที่เด็ดสุดคือนี่ 10 กิโลครับ กินให้หมดภายใน 60 นาที รับไปเลย 40,000 บาท 40,000 บาท แค่ 2 กิโลจานยังขนาดนี้ 40 กิโลนี่ไม่ต้องพูดถึงครับว่าจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ ระหว่างนี้ ผมก็รอพิธีกรคู่หูผมอยู่ คุณเหนียวยังไม่มา ระหว่างที่เรารอคุณเหนียวอยู่นะครับ เรามาสำรวจบรรยากาศรอบๆร้านก่อน ร้านเนี่ยเป็นสไตล์ญี่ปุ่น ดูจากตัวหนังสือนี่ก็ดูออกเลยว่ามาจากญี่ปุ่นแน่นอนนะครับ ร้านเนี่ยเคยออกรายการแจ๋วมาด้วยนะครับ มีป้ายการันตี แล้วก็มีฝรั่งที่สามารถพิชิต ใช้เวลา 27 3 27 30 วินาทีได้รับเงินหนึ่งเงินรางวัลหมื่นหนึ่งโหแม่งโคตรเจ๋งเลย <laughs> วันนี้เรามีแขกรับเชิญสองท่านนะครับผม
จานมันใหญ่ครับ
จานมันใหญ่ ผมกับคุณเหนียวสองคนเนี่ยถ้าจะเอาไม่อยู่ ต้องมีแขกรับเชิญมานะครับ นี่คือคุณเก่ง และคุณปิยะนะครับ มาช่วยกันวันนี้ มันเดียวไม่หมดแน่ ส่วนเรื่องสถานที่จอดรถค่อนข้างจะลำบากนิดนึง แต่ว่าก็ไม่เกินความสามารถของคนไทยอยู่แล้วนะครับอ่ะคุณเหนียวมาแล้ว เดี๋ยวค่อยกำลังวิ่งดื้อๆมานู่นแล้วเร็วๆหน่อยพ่อ เอ้ย ช้าตลอด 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 นี่เข้าสู่รายการเข้ารายการแล้วนะครับอ่ะ มาช้าอีกตามเคยนะครับ คุณเหนียว ทุกเทป
รู้สึกว่าคุณกลัวครั้งแรก
วันนี้ต้องมีบทลงโทษหน่อยแล้วสำหรับคุณ
อะไร
นะครับ วันนี้
อะไรขอโทษอะไรครับ
ไม่รู้แหละ เดี๋ยวไปดูข้างใน
แหมโอเค
ไหนๆก็คุณเหนียวก็มาแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปทานกันข้างในดีกว่าครับ
ใช่พี่ฟอร์ดเลี้ยงด้วยป่ะผมอุตส่าห์รีบมาเชิญเชิญเชิญ
กูอีกแล้วเหรอ โอโอเค ขอบคุณครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็
หมดแล้วเลย
สั่งไปแล้วนะครับ สี่กิโล
เฮ้ยโนบิตะ
โอ้ยขอบคุณครับทำงานที่นี่มานานยังครับนะ
พนักงานที่นี่หน้าตามันดูเถื่อนๆโหดๆยังไงไม่รู้
แต่งตัว
ที่ผมเป็นอย่างนี้เพราะจะได้จ่ายกันไวๆไงครับ
โอ้โหสุดยอดปกติขายเหล้าปั่นอยู่ไหมเนี่ย
คุณเหนียว
อืม
จัดเลยเหรอครับ
อืม
อือหือ
เฮ้ยเขามีช้อนให้กิน
อืม อ้าวอะไร
เออไอ้บ้า
อืม
มิโซะนี่ก็ก็แจกฟรีอยู่นะครับ
ดูบรรยากาศนี่ แต่ดูในซอยนี้แบบร้านปิดดึกๆเยอะอีกเยอะเลยนะอ๋อมาเก็บให้หมด
ใช่ร้านปิดดึกเยอะ ดูเมนูแล้วแบบ น่ากินหลายอย่างนะ
อ่านไม่ออกสักอย่างมันน่ากินยังไง
มันมีภาษาไทยนี่มึงอ่านสิ
อีกแล้ว ครั้งที่แล้วก็ไปร้านอย่างเงี้ย เปิดมา สั่งไม่เป็น
มันมีภาษาไทยมีภาษาไทย
อ๋อ
แต่หมูเขาน่ากินเนาะพี่ดูรูปเนี่ยหมูแม่งน่ากินอะเนี่ย เนี่ย
จริงไม่แล้วพี่เคยกินแกงกะหรี่ญี่ปุ่นยังกินบ่อยป่ะ
ยัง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 
เฮ้ยผมกินมาหมดแล้ว
ยังยังส่วนใหญ่ผมแค่ชมไม่เฉยผมไม่ค่อยกินอะไรผมแค่ชมไม่เฉย
พูดพูดเรื่องเดียวกันป่ะเนี่ย
เรื่องเดียวกัน ผมแค่ชมไม่เฉยผมไม่ค่อยกิน
โอ้ จริงๆแต่ว่าผมกินมาบ่อยตั้งแต่โกโก้กะหรี่
โกโก้ด้วย
ยันร้านที่แพงขึ้นนิดนึง อย่างซาโบเตนนะแหมจนกระทั่งร้านพวกแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นตามสีลมทองหล่อกินมาหมดละ
ขนาดนั้นเลย
มาเดี๋ยววันนี้แหละอยากรู้มากเลยว่า จะเทียบกันได้ไหม
โอเค
เพราะผมไม่เคยกินดึกขนาดนี้มาก่อน
ไหวไหมเนี่ย
เออว่าแต่นี่กี่โมงเนี่ย
ตอนนี้เหรอตรงนี้ดิ
เดี๋ยวดูดิอ่าห้าทุ่มนะครับอ่าไม่ร้านอื่นพวกนั้นที่ผมพูดปิดหมดแล้ว
ห้าทุ่มห้าทุ่มเก้านาที ถึงหมดแล้ว
ทำไมอะ อันนี้ก็เลยต้องมาที่นี่
ต้องมาที่นี่ครับ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
แกงกะหรี่เขาว่าต้องที่นี่เพราะขึ้นชื่อว่าโกเนี่ย มัน
ใช่ใช่เมื่อกี้ข้างนอกเต็มเลยอะ
เป็นอะไรที่แบบ อะไรวะข้างนอกเต็มเลย
แกงกะหรี่
โอเค
ซอยนี้เขาขึ้นชื่อ
อ๋อตอนนี้เขาขึ้นชื่อ อ๋อต้องต้องวิต้องพิธีกรอีกท่านหนึ่งต้องพิธีกรอีกท่านหนึ่งนะ
แล้วจริงๆพิธีกรอีกคนก็มาด้วยกันครับ แต่ว่าตอนนี้
ติดภารกิจอยู่
ไปอยู่อีกร้านหนึ่ง
หนังตอนนี้หกสิบล้านแล้วนะ
เหมือนเป็นพระถมตำบล
อันนี้นะครับเอาไว้ใส่เพื่อ
หนังหนังตอนนี้หกสิบล้านแล้วนะ
แม่งขี้โม้
ให้กรุบๆนะครับ
ให้กรุบกรุบด้วย
อืม อร่อยจริง
อะไรเนี่ยอันนี้ อันนี้คืออะไรเนี่ย
มันเป็นเหมือนทำด้วยหอมหรืออะไรดองสักอย่างอะพี่แต่ทุกร้านกะหรี่จะมีหมดเลยอะผมเออผมผมกินกันมาเยอะนะ
ร้าน แกง
ไอ้นี่
แต่ไม่เคยรู้สักทีอะไรวะ
หอมเหรอวะ
ไอ้พริกหยวก
พริกหยวกป้า
พริกหยวก
พริกหยวก
มึงไง
ไอ้พริกหยวกลูกโตๆอ่ะ
ลองไปกินดูดิ พริกหยวกบ้าเลย
แล้วมันเอาแล้วมันเอาไปแช่อิ่ม
ใช่เหรอ
พริกโอ้
เอาเดี๋ยวถามเขาเดี๋ยวถามเขาดีกว่า
มึงก็ตอบแค่นี้พริกหยวก
มั่วชัดๆพริกหยวกอะไรมันใส่อย่างนี้วะ
พริกหยวกมันมีเหรอเป็นแผ่นอย่างนี้ บ้าว่าฝานยังไงก็ไม่ได้แผ่นอย่างนี้หรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามเด็กเสิร์ฟเดี๋ยวถามคนคนเสิร์ฟนะครับ เดี๋ยวจะรู้กันว่ามันคืออะไรในอีกไม่ช้า
ไม่ช้า
เดี๋ยวได้
นี่มันกี่โลเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อืมเฮ้ย เดี๋ยว
นี่สี่โลเหรอเจ้า
เฮ้ย
หมู หมูคนละ
แล้วหกโลไอ้นั่นมันแดกไปได้ยังไงวะนั่นน่ะ
โอ้โห คนเดียวนะอ่า
หนักเหมือนกันนั่นน่ะ
อ่าถือดิโอ้โหสุดยอดว่ะ
เดี๋ยว
โอ้โห
หกกิโลนะครับ เอ้ยสี่
สี่
ถ่ายยัง
ตายอยู่ตลอดเลย
สี่กิโลนะครับ ดูจาน
หนักป่ะพี่
เนี่ย เข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมผมต้องพาแนวร่วมมาด้วย หนักมาก
โอ้
เราจะเริ่มกินเลยนะครับผมอ้าวแนวร่วมเอาเลย
ใส่ด้วย
ครับอ่าสามสิบนาที
อืม สามสิบนาที
กินหมดได้สองหมื่น
โหข้าวแน่นมากเลย ดูดิ
นี่กี่โลนะ
เนี่ยข้าวนั่น
สี่โล
สี่โล
ลองวันหลังมาสั่งสิบไหม
ข้าวแน่นมากครับ
อืมเดี๋ยวจะกินคำแรกนะครับ เดี๋ยวนะครับปกติถ้าเกิดเป็นรายการสปอนเซอร์เวลากินก็ต้องบอก อืม อร่อยใช่ไหมอันนี้เอาเอาตามจริงเลยแล้วกัน
นะรสชาติมันแปลกๆว่ะ
ก็เขามีไอ้นั่นให้โรยไหมไม่โรยอ่ะ
รสชาติอ๋อโอ้ไม่น่าลืม
เขามีไอ้น่ะไอ้อะไรนะ
รส รสชาติ
อ่า
พริกหยวกพริกหยวก
เพิ่มอีกสักกิโลหนึ่ง
พริก รสรสชาติมันแปลกๆว่ะ กูก็ไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมมันกินมันกันไม่ค่อยได้วะ
โอ้สุดยอด
นี่คือรสชาติของข้าวแกงกะหรี่ใช่ไหม
ใช่เว้ยแต่ว่าไอ้ตัวกรอบๆมันน้อยอ่ะ
อร่อยปะ
แปลกๆว่ะพี่
บ้า อันนี้คือจิ้มได้เลยใช่
รส
เริ่มอย่างนี้
ไหม
จัดเลยจัดเลย
แหละ
ข้าวข้าวแน่นมาก
เคยกินไหมเนี่ย เกิดมาเคยกินยัง
ข้าวเยอะ อื้อหือ
ใครใครบ้าง
นั่นคือสี่กิโลข้าวไปสามจุดห้ากิโล ไก่ประมาณสองขีดโอเคนะครับ นี่ตอนนี้กินไปประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
แน่นครับ
ดูหน้าหลายคนเป็นไงบ้างพี่ก๊อต
มัน
ยังไม่อิ่มเลยมะ
มันใหญ่มันใหญ่เกินไปจริงๆครับ
เฮ้ยพี่เก่งเป็นไงได้ข่าวเมื่อกี้จะกินคนเดียวหมดเหรอ
ผมกินไปแล้วครับสองขีด
เฮ้ย
อิ่มเลย
เฮ้ยเยี่ยมจริงๆระยะเป็นไงวะเมื่อกี้บอกจะทำลายสถิติ
ตอนเนี้ย ผมรอสร้างแลนด์มาร์กอย่างเดียวเลย อยากนอนแล้วเนี่ย โอ้โห ไม่ไหวอ่ะ
เออโอ้นี่นะครับ
นี่แค่
โอ้โห
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะเนี่ย
สุดยอด คุ้มจริง ๆ
พี่พี่เอาป่ะพี่
พี่ฟอครับ
ครับผม
เป็นไงกินไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
นะ เอามาเอา
กินไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว รสชาติก็โอเคอะครับ แต่มันแปลกๆจากที่อื่นหน่อยตรงที่ว่ามัน
เพื่อใหม่เลยเหรอ
ไม่ค่อยหวานอะ
อ๋อเค็มใช่ไหม
ปกติอืมปกติแกงกะหรี่ที่เคยกินมามันจะมีรสชาติหวานนิดๆไอ้นี่ออกขมๆหน่อยมันคงจะเป็นรสชาติของทางญี่ปุ่นเขาอะมั้งที่มันเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ เมื่อกี้ไปสั่งอะไรมาเพิ่มครับ
นะครับ สั่งหมูหมูกับ
หมูทอดด้วย
ไส้กรอก ถ้าเกิดลำพังกินหมูที่เขาให้มากับข้าวเปล่าเงี้ยไม่หมดแน่นอนครับ <laughs> ยังต้องมี option เสริม <laughs> ไม่งั้นไม่ไม่ไหวจริงๆเอาเลยเอาเลย
โอ้ยปากดีเมื่อกี้
อันนี้ถ่ายยังถ่ายยังถามความรู้สึกของแนวร่วมวันนี้หน่อยครับว่าเป็นไงบ้าง เทปแรก กับข้าวแกงกะหรี่ไก่
เอ็มแรกเจอของหนักเลย
เออไม่ใช่ไก่ดิแกงกะหรี่
รู้ยังทำไมเขาชวนมาเนี่ยเพราะลำพังมากันสองคนเนี่ยนะ
ญี่ปุ่น เออ
กินไม่หมดหรอก
ก็
สองโลยังลำบากเลย
แน่นแล้วครับ แน่นจริง
นี่ครับ option เสริมของผมกับทีมงาน ถ้าไม่มีไอเนี่ย ถ้าจะลำบากอยู่ เพราะว่าข้าวเหลือเยอะมากนะครับ ไส้กรอกนี่มันต่างจากในรูปเหมือนกันนะ
ก็สี่สิบบาทไง
นึกว่าจะใหญ่กว่านี้เลย
เอากัน
นึกว่าจะใหญ่กว่านี้
เฮ้ย ในรูปเล็กกว่าอีก
เออลองเทียบลองเทียบมันดิเทียบในรูปนี้
เล็กกว่าใช่ไหม เอาเจอในรูปอ่ะ
เทียบกับรูปมันก็ต้องเล็กกว่าอยู่แล้ว
พอๆกันพอๆกัน
โอ้ยใหญ่กว่าในรูปตั้งเยอะโอ้ยพี่
แหมมึงก็ในรูปมันอันเล็กเว้ย อ่ะเพิ่ม
จัดเลยครับ เอาเจงกับแก้มมาแล้ว
อ่ะมีซอสให้ด้วยอ่ะ
โอ้เทให้มันแบบ พี่ฟอร์ด
ไม่
เทให้มันแบบไอ้นี่หน่อยได้ไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันข้าวหมาเลยกูอ่ะอยากไป
มัน
มันคุกกันเลย
มันไม่ได้ส้มตำถาดนะ
เอาไป
มาผมจะช่วยรับผิดชอบ นี้เป็นพื้นที่กรีนแลนด์ที่กำลังโดนละลายออกมา
ได้ปะ กูเปิดก่อนแล้วกันอืมคุณเหนียวผมรู้ว่าคุณเป็นมังสวิรัติผมตักผักให้
โอ้โหตายแล้ว ข้าวเป็นจานตักผักให้
นี่ไงพี่เก่ง เอาโซนอเมริกาใต้ไป
โอ้โหโซนเอเชียฮะ
ไก่ร่วง หน้าแต่ละคนด้วยพระอืดพระอมขนาดไหน
ถ้าถ้ามันพี่ผมพูดจริงนะ ถ้ามันรสชาติมันมันหวาน
มันแนบอ่ะ
เออ
มันไม่ถูกปากผมเลย
จริงๆ ถูก ไม่ถูกปากผมเหมือนกัน ไอ้เหนียวมันชอบนะ
มันก็ตอนตอนแรกๆมันก็อร่อยอะนะ
อะไรตรงไหนวะเฮียคำแรกกูตักกูหน้าเหย่แล้วไอ้เหี้ย
แต่ผ่านไปสองกิโลนี่มันเริ่ม
แต่ถ้ากินแบบเปรี้ยวๆนะจบเลย
มึงก็พูดจาพอกินได้ไอ้เหี้ยมัน
อืม
ใช้ได้
ที่หลังมากินอาหารจานปกตินะ จริง ๆ อ่ะสองโลอะน่าจะอิ่ม แต่คือตอนเนี้ยเหมือนฝืน
อืมสองโลก็พอดีพอดี
ฝืนให้ฝืนให้มันหมด
โอ้ยได้นี่มาช่วยดีขึ้นเยอะเลยนะ
อ่าแน่นอนต้องกินโค้ก
เออ
เอา
ไม่ใช่
นี่นะครับ ในที่สุดเหลือคำสุดท้าย
โอ้โหย
อือหือเด็กๆ
หมดแล้วอ่ะ
โอ้โห
หมดแล้วอ่ะ
แค่นี้
อะไรอ่ะ
จริงๆผมกินคนเดียวก็ได้นะใช่ป่ะดูครับหมดเกลี้ยง
โอ้โห
หมดเกลี้ยงเห็นไหมโอ้
สุดยอด
สุด หมด เด็กๆนะครับ
โอ้สุดยอด กินหมด
โอ้โห
มันแน่นอนอยู่แล้ว
ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย
อืม
ดีนะที่หาตัวช่วยมาด้วย ไม่งั้นละแย่เลยเนี่ย
อ่ะอันนี้อะไรเนี่ย
เฮ้ยอย่า
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ย
โปรดิวเซอร์อย่าอย่า
นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยโอ้
ไอ้ของผมหมดนะครับ
หางข้าวข้าวผมข้าวผม
ที่เหลือรับผิดชอบ โอ้โห
ไม่คือมันเดี๋ยวก็กินหมด
หมดมันหมดอยู่แล้วครับค่อยๆค่อยๆกิน
โอเคพูดง่ายๆคือ เราวันนี้เราพ่ายแพ้
พ่ายแพ้อย่างราบคาบจริงๆ
นี่ขนาดเอามาทั้งห้าคนแล้วนะ
จริง ๆ คือเราก็ต้องบอกกันว่าไอ้ตัวเนี้ยไม่ที่กินที่เหลือเยอะขนาดนี้ไม่ใช่ว่ามันไม่อร่อยนะ แต่คือมันอยู่ที่ว่ารสชาติของแต่ละคน
อืม
ไม่เหมือนกันว่าแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่า balance มันผิดไปนิดนึงข้าวมันเยอะจริงๆ
ใช่ ข้าวมันจริงๆครับ
ใช่ไหมถ้าสังเกตจะเห็นมันเหลือแต่ข้าวอ่ะ
ขนาดสั่งตัวช่วยมาแล้วมันก็ยังก็ยังเอาไม่อยู่
อ่า ใช่ผมก็ไม่เข้าใจว่าพวกคนที่เขากินกันคนเดียวสิบโลนะ
เออ ครับ แต่แต่แต่ต้องบอกก่อนนะว่าข้าวแกงกะหรี่ที่เนี่ย จะไม่เหมือนกับที่ของคนไทยทำรสชาติมันจะต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ ต้องบอกก่อน
แถวรัชดา
แถวรัชดาใช่โคราชนะพี่โคราชเหรอ
อ๋อแถวไหนพี่
แถวแถวโรงแรมไอ้ติดติดกับรถไฟอะ
อ๋อ
แถวนั้น
อ๋อ
อ้าวสึกรู้อีก
อ๋อ
เอามึงรู้ดิ
ไม่รู้เดี๋ยวไปแท็กแฟนพี่
จริงจริงอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่า แต่คือไม่ใช่ว่าร้านเนี้ยมันจะมีแค่เมนูเดียวนะ มันมีอย่างอื่นนะ ซึ่งซึ่งอย่างอื่นนี่ที่ดูเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเขาโอ้เนี่ยเนี่ยเขารู้อยู่แล้วเนี่ยไงท็อปปิ้งเนี่ยเขารู้เลยว่ายังไงแม่งข้าวเปล่าไม่หมดแน่นอน นี่ไงเขามี option เสริมตรงนี้อีกนะ ราคาก็ไม่ได้แพงนะครับสี่สิบหกสิบผมว่าโอเคราคาปกตินะ แล้วก็มีไอเนี่ยไอเมนูประจำเดือนด้วยเนี่ยห้าสิบาทอย่างนั้น
อื้อหือ
ก็ใช้ได้อยู่ตะเกียบเลยเยอะเอากลับไปใช้ที่บ้านได้ปะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้ตลอด
ก็อยู่ไว้นี่ก็ไม่มีใครใช้เอากลับไปใช้ที่บ้าน
โอ้ สุดยอดแหมคนญี่ปุ่นเขามีไม่ขโมยของกันแบบนี้คุณ
ก็ก็กูก็ขอไงก็บอกขอไปใช้ที่บ้านบ้าง
สุดจริง
ครับ
หนึ่งสอง
ไอเรื่องเอาหน้าเนี่ย <coughs> ไม่เคยยอมใครอยู่แล้ว
เลียหน่อยครับเลียหน่อย
เฮ้ยพี่ลุกพี่ได้มากเลยนะวันหลังกินจะซื้อไปใช้ที่บ้านเปล่า
ผมเริ่ม <coughs> ผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมเวลาพวกรายการทีวีแชมเปี้ยนเนี่ย มันกินแข่งกินกันเสร็จนะ แล้วมันก็ต้องนั่ง พอกินเสร็จปุ๊บมันก็มานั่งทำหน้าตาแบบซีเรียสเครียดๆผมเข้าใจเขาแล้ว เพราะมันจริงๆเพราะมันจริงๆ เดี๋ยวเรามาทำการเช็คบิลดูนะครับว่าราคาเท่าไหร่
โอ้ยแน่น
แต่ว่า แน่นจริงแน่นจริงเฮ้ยมีลูกอมพี่เท่าไหร่ครับ อ๋อ มีทอน มีทอนสองพันมีทอน ดีถ้านี่เบิกบริษัทได้
เท่าไหร่เนี่ย
พันสี่ร้อยหกสิบเก้าบาท ครับพันสี่ร้อยหกสิบเก้าบาท
โอ้นี่ครับนี่นี่
ทำเนียบทำเนียบแชมป์ คุณฝรั่งท่านเนี้ย เห็นคุณเหนียวบอกว่าเป็นแชมป์กินอะไรไส้กรอก
อืมกินเขาเป็นอันดับหนึ่งของโลกครับ
อันดับหนึ่งของโลกเลย
อันดับหนึ่งของโลก
นี่ตะเวนชิมเหมือนกันนะเนี่ย
สิบสองนาทีก็กินฮอทดอกได้ประมาณหกสิบอัน
น้องคนนี้เจ๋งมาก คนเดียวกินไปครึ่ง ครึ่งจาน ครึ่งถาดโคตรเก่ง
เก่งกว่าเราอะ
อืมอีตาคนเนี้ยจริงๆกินไม่หมดหรอก เอาจานมาแอบถ่าย
คุณนะ
จริงกินไม่หมดหรอกเอาจานมาแอบถ่ายแบบว่าเขี่ยออกแล้ว
เหมือนที่เราทำเมื่อกี้
เวลาเมื่อกี้
โอ้สุดยอด
ดูตรงแล้วไม่น่าใช่
เดี๋ยวเราไปฝึกกันแล้วเราจะกลับมาใหม่ เราจะกลับมา
โอ้ต้องฝึกด้วยเหรอ
โอเคก่อนอื่นอยากจะขอขอบคุณทีมงานเสริมนะครับ
ทีมงานเสริม
กลับ กลับบ้านไหวป่าววันนี้
ฟังเสียงอ่ะ
อิ่ม
ช่องว่างไม่มีเลยอะ
โอเคพูดเรื่องรสชาติก่อนแล้วกันอ่า
ก็ เรื่องเรื่องรสชาติอย่างที่ผมเคยที่ได้บอกไปแล้วนะครับว่ามัน
เอาตรงๆเลยพี่ฟอร์ดไม่ค่อยชอบใช่ไหม
ใช่ผมเป็นคนชอบผม
อ่าโอเค
คือผมเป็นคนชอบกินหวาน
อ่า แต่ผมเนี่ยโอเคกับรสชาติ
อ่ะ ฮะ
ถือว่าถือว่าแกงกะหรี่ญี่ปุ่นมันจะเค็มๆหน่อยหนึ่งสไตล์ญี่ปุ่นก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ฮะ ถ้า อ่าใช่ ไอ้นี่ไม่มันไม่ออกเค็มเลยมันขมนิดๆเลย
เพียงแต่ว่าโอเครสชาติเนี่ยโอเคแล้วแต่คนชอบแต่ถ้าชอบแบบญี่ปุ่นคงชอบใช่ไหมครับ
ใช่มันแล้วแต่คนชอบ ถ้าออกสไตล์ยุ่นหน่อยก็ไอ้เนี่ยโอเค
อ่า อ่าชอบเพียงแต่ว่าปัญหาก็คือ ถ้าเราเนี่ยพลาดนิดนึงตรงที่เราไปสั่งจานไฮไลท์ของเขา
ใช่เนื่องจากเดี๋ยว
ใช่ไหมครับ เรามาถึงที่นี่แล้วเราก็อยากจะกิน
จริงๆ ใช่ครับ
ของเด็ดใช่ป่ะแต่ว่าพอดี balance ข้าวเนี่ย มันจะไม่
มันเยอะไปหน่อย
เออ
ก็ผมก็ก็อย่างที่บอกอะมันมีป้ายบอกที่ว่ามี
โอ้
top topping เมนู
อ่าใช่ครับ
มันมี option เสริมให้
คือสี่กิโลเนี่ย เป็นข้าวประมาณสามจุดเจ็ดกิโล
ผมว่าสามจุดเก้า
คือคือถ้าจะกินจริงๆก็คือต้องสั่งจานใหญ่นี่ใช่ไหมครับเขาจะหนักข้าวกับอ่าหน้ากะหรี่ แต่ไอ้พวกอ่า
เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะครับไอ้นี่นึงเรื่องข้าวเนี่ย
อะไรครับ
ข้าวเนี่ยที่คุยกันจากกับพนักงานเขาบอกว่าไม่ใช่ข้าวในประเทศไทยนะเขาบอกว่าข้าวเอามาจากญี่ปุ่น
โอ้โห นี่ไปคุยมาตอนไหนเนี่ย
ก็ถามเมื่อกี้นี่ไง
อ๋อนึกว่ามั่วเอาเอง
มาจ่ายตังค์ไม่หมดครับเขาเขาพูดเขาบอกว่าเป็นข้าวที่มาจากญี่ปุ่นนะ
ตามฟอร์ม อ๋อ
แต่ผมว่าถ้าเปรียบเทียบกันแล้ว มันผมว่ายังไงข้าวไทยมันก็
คล้ายๆข้าวเหนียวนะ
อ่าใช่ก็จะเหนียวเหนียวๆหน่อยเพราะเม็ดมันจะหนากว่าข้าวไทยนิดนึง
อืม แต่ก็อร่อยดี
ก็โอเคใช้ได้ใช้ได้ครับ
ใช่ แต่ว่าถ้าแนะนำถ้ามากินกันเองเนี่ยอ่าสั่งจานเล็ก ๆ ดีกว่าจะได้พอดีข้าวกับแกงกะหรี่กับของทอดมันจะได้
ใช่ครับ
balance กันใช่ไหมครับก็จะอร่อย
ครับ
แต่ว่าถ้ามาสั่งจานใหญ่ก็สั่งท็อปปิ้งเยอะๆคือไม่ค่อยแพงใช่ไหมครับสี่กิโลพันหนึ่ง
แก ใช่พันหนึ่งพันนี้
อืม คือคืออันนั้นพันหนึ่งแต่ท็อปปิ้งเนี่ยครับไก่หลายชิ้น หรือว่าไส้กรอกหลายชิ้นเนี่ยแค่จานละหกสิบบาทใช่ไหมครับรวมๆกันแล้วก็พันสองร้อย
ไม่แพงครับไม่แพงเริ่มต้นมันเริ่มต้นที่สี่สิบบาทเอง
อ่าใช่
ผมว่าก็ก็โอเคอะครับ
ก็ถือโอเค
ส่วนเดี๋ยวย้ำกันอีกนิดนึงเรื่องของเวลา
ใช่เปิดกี่โมง
เวลาเปิดร้านสิบเอ็ดโมง
อืม
ปิดตีสองไอ้ยี่หกนาฬิกาเนี่ย
เออผมไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตนะ
ผมก็ไม่เคยเห็นเนี่ย
คุณถามเขาดีๆหรือเปล่ามันแปลว่าอะไร
ปิด ก็ทีมงานเราถามมาแล้วบอกว่าตีสอง
อ๋อแปลว่าตีสองใช่ไหม
ผมก็ต้องตีสองตาม
อืมนัดเขา
คือเวลาของเขาจะนับเป็นสิบเอ็ด
อ๋อ
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหกยี่สิบสี่แล้วก็แถมให้อีกสองชั่วโมง
อ๋อ แต่ last order ตีหนึ่งครึ่ง
ใช่ตีหนึ่งครึ่งคือครัวปิดตีหนึ่งครึ่ง
ใช่ไหมครับ เออนี่ใช้นาฬิกา 24 ชั่วโมง แต่ตรงนี้เป็นนาฬิกา
ใช่ไหม
AM PM
ไม่ใช่พี่
โอ้สุดยอดจริงๆโอเค
มันแตกต่างกันนิดนึง
ก็สุขุมวิท39 เข้ามาประมาณ
ครับ
200 เมตร อืมแล้วอยู่ทางขวามือครับ
ครับใช่ครับ
หาไม่ยาก ใช่ไหมร้านก็นี่แหละ ป้ายตามที่เห็นอยู่
ใช่ครับบรรยากาศก็ตามนี้เลย
นะครับ อืมงั้นวันนี้
ก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งปิด
อ๋อ
ก่อนที่จะปิดรายการอย่าลืมนะครับ รับประทานอาหารกันดึก ๆ แบบนี้แล้ว อย่าลืมออกกำลังกายกันด้วย
แต่คงต้องออกพรุ่งนี้ครับตอนนี้ผมไม่ไหว
ผม อ่า ตั้งแต่ผมมาถ่ายรายการเนี่ยพุงผมออกเยอะมากเลยเดี๋ยวนี้
โอ
แต่เมื่อก่อนหุ่นดี
้
อย่าจิ้มเยอะแมวอยู่ค่ะแมวอยู่
นี่เห็นไหมคุณไม่รู้จักคุณต้องไปฟิตนงฟิตเนสบ้าง
ค่ะแมวอยู่ โอเคครับ
แต่วันนี้เอาไปก่อนแล้วครับ
วันนี้ต้องลาแล้วครับขอบคุณครับ
จะตายแล้วโอ้ไปไปไป.